สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนจะพาไปเที่ยวใต้น้ำกันค่ะ สัตว์ชนิดแรกที่นำเสนอ ปลากระรังหัวโขน เป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งในวงปลาหิน มีรูปร่างคล้ายก้อนหิน ชอบกบดานอยู่นิ่งกับที่ เพื่อรอฮุบเหยื่อไปทั้งคำ ปลากระรังหัวโขน มีพิษร้ายแรง แต่ก็ถือเป็นปลาสวยงามที่นิยมเลี้ยงไว้ สัตว์ชนิดที่สอง ปูแต่งตัว เป็นปูที่มีลำตัวขนาดกระดองมีความยาวมากกว่าความกว้าง
เล็ก
มีสีน้ำตาล แต่สีสันที่เห็นมีหลากหลายสีนั้น เกิดจากการนำวัสดุต่างๆมาตกแต่งตัวเอง เพื่อพรางตัวเลียนแบบธรรมชาติ สัตว์ชนิดที่สาม ปลาช่อนงูเห่า หรือปลาช่อนดอกจัน เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลาช่อน มีหัวขนาดเล็กทำให้แลดูคล้ายงูเห่า สัตว์ชนิดที่สี่ งูสมิงทะเลปากเหลือง เป็นงูทะเลชนิดหนึ่ง มีพิษร้ายแรงต่อระบบกล้ามเนื้อ อาศัยอยู่ในแนวปะการังน้ำตื้นใกล้ชายฝั่ง งูสมิงทะเลปากเหลืองนั้นมีหัวขนาดเล็กดูคล้ายหาง เพื่อลวงตาจากสัตว์นักล่าที่จับมันกินเป็นอาหาร สัตว์ชนิดที่ห้า ปลาม้า เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ชื่อปลาม้ามาจากการที่มีครีบหลังยาวเหมือนแผงคอของม้า เป็นปลาที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดสุพรรณบุรีถึงมีอำเภอชื่ออำเภอบางปลาม้า
จน
สัตว์ชนิดที่หกปลาหมอตาลเผือก หรือเรียกกันว่าปลาจูบ เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง มีพฤติกรรมที่แปลกไปกว่าปลาชนิดอื่น คือเมื่อจะต่อสู้หรือข่มขู่กัน จะใช้ปากตอดกันคล้ายกับการจูบ นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม สัตว์ชนิดที่เจ็ด ปลาแพะ เป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็ก มีผิวหนังลำตัวแข็งเหมือนเพื่อป้องกันตัวจากศัตรู
เกราะ
มีหนวดยื่นออกมาจากริมปาก ซึ่งงุ้มลงด้านล่างเป็นประสาทสัมผัสในการหาอาหาร
เพื่อ
หนวดนี้มีลักษณะคล้ายเขาของแพะอันเป็นที่มาของชื่อเรียก สัตว์ชนิดที่แปด ปลิงดำ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง รูปร่างกลมยาว คล้ายไส้กรอกขนาดใหญ่ ปลิงมีสารพิษซึ่งปล่อยออกทางผิวหนัง ใช้ในการป้องกันอันตรายจากปลาและปู สัตว์ชนิดที่เก้า ปลาลิ้นหมาควาย เป็นปลาที่มีลำตัวแบนราบ อาศัยอยู่บริเวณพื้นท้องน้ำ ว่ายน้ำโดยขนานกับพื้น และพริ้วตัวตามแนวขึ้นลง สัตว์ชนิดที่สิบ หอยมือเสือ เป็นหอยสองฝาขนาดใหญ่ มีพฤติกรรมแตกต่างจากหอยจำพวกอื่นตรงที่
มี
เปลือกด้านบนจะเปิดออกเพื่อรับแสงแดด จะเรียกเป็นด้านหน้าของหอยมือเสือจะแผ่ส่วนแมนเทิลซึ่งเป็นเนื้อเยื่อออกมารับแสง
และ
สัตว์ชนิดที่สิบเอ็ดปลาน้ำผึ้ง เป็นปลาน้ำจืดในวงปลาสร้อยน้ำผึ้ง นิยมเลี้ยงเป็นปลาตู้ เพื่อใช้ทำความสะอาดตู้ด้วย สัตว์ชนิดที่สิบสอง ปลาเสือพ่นน้ำ เป็นปลาน้ำจืดมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยม สามารถฉีดพ่นน้ำจากปากใส่แมลงที่อยู่เหนือผิวน้ำได้เหมือนปืนฉีดน้ำ
เหมือน
เป็นที่มาของชื่อ